จบไปแล
จบไปแล้
้
ว
ว
อืม
โอ้ย
มีแต่เรื่องพลิก
ฉัน เอาตรงๆก็คือแบบว่า
อีกแล้วอะ
ดำ
ดำดิ่งสู่มหาสมุทร
ดำดิ่งอีกแล้วสู่มหาสมุทรลึกมาก
บอกเลยว่าอึดอัดมากจริงๆนะ
อึดอัด
คือยิ่งตอนท้ายๆมันแบบกระอักกระอ่วน
คือ
มันมามันแบบมันบีบเราตอนท้ายๆเยอะมาก
อื
เออ
ม
เหมือนตอนเหมือนที่เราพูดใน EP ที่แล้วเนาะใน recap แบบว่า
อืม อืม
คือด้วยความที่มันเหลืออีกแค่ไม่กี่ EP แล้วอะแต่ว่าปมปัญหาต่างๆมันยังไม่คลี่คลายไม่คลี่คลายพอมาใน
ถูก ไม่ขี้คลายอืม
EP เนี้ยใน EP เนี้ย มันก็เหมือนจะคลี่คลายแต่มันก็ไม่คลี่คลาย
ยังไม่สุดไหม
คือมันหนึ่งเลยนะมันยังทิ้งปมในใจของตัวทีมอยู่ก็คือใน EP ที่แล้วที่เรื่องของการที่ความรู้สึกที่ว่าตัวเองเก่าๆอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่
เก่าๆ ตอนเด็ก
อืม
เคลียร์แล้วพอเปิดมาใน
ถูก
EP เนี้ย
ๆก็มีเรื่องใหม่เข้ามาด้วย
ในประเทศก็คือพ่อแม่ก็เอาก็คือ
กับแยกย้าย
แยกย้ายกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย
มันดูแบบจบแล้วเหรอในเรื่องนั้นมันจะยังมีต่อไหมเขายังจะเอากลับมาขยี้มันอีกครั้งหรือเปล่า
เอากลับมาทำให้คือ ในฐานะ
ให้มันหลุดออกไป
ที่เราคนดูเราก็อยากให้น้องอ่ะ
หลุดจริง
เคลียร์ใจ
เคลียร์ใจกับปัญหาตรงนี้นึกออกไหมแต่ว่า
เออจริงแบบได้หลุดพ้นจากมันจริง
แต่ ด้วยอันนี้เขาก็ไม่ได้เอามาเล่าเราเอามาขยายความอะไรเลย
ๆเออเออใน EP นี้คือไม่ได้เอ่ยถึงเลยเนาะอืม
จริง เนาะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาขยายอีกหรือเปล่า ยังไง
อืมอืมอืม
แต่เหมือน EP เนี้ยมันเน้นหนักไปที่ความสัมพันธ์ของคู่หลักของเรามากกว่าแต่ซึ่งมันก็ยังไม่คืบหน้า
ของคน คู่หลักเลยอ่ะ คืบหน้าล่ะ
เออเออเอาจริงๆเสียดายเหมือนกันนะคือมันเหมือนจะมีอะไรอ่ะ
ไม่เรารู้เราเขาเรียกว่าไงนะเรารู้แล้วแหละว่ามันมาที่แพรแต่เราแบบเราคิดว่ามันคงจะเป็นวันนี้แหละที่แบบ
คือเอาจริงบทมันดูแบบว่าเหมือนที่เฮียพูดว่าแบบคืนนี้แหละ
ส่ง ใช่
กูก็มั่นใจมากว่าวันเนี้ยต้องคืบหน้าแหละ
เออ มึง และคือเหมือนกับว่า ตัว
น้องทีม
เรื่องอ่ะมันบิวมาตั้งแต่ตอนที่น้องปึกคุยน้องยอมเปิดใจกับเพื่อนนึกออกไหมที่บอกว่า
คุยกับเพื่อน เออ
จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของกูกับ
มันเป็นตรง
กับเฮีย
พี่วิกับ
นี้
เป็นยังไง
เฮีย คือมันเกิดมาจากว่าเราแบบมีอะไรมีสนุกกันเฉยๆอ่ะแล้วมันก็คาราคา
สนุกกันเฉยๆตอนแรก
เขาสั่งกันมา
ซังกันมาแต่วันหนึ่งอ่ะกูรู้สึกแล้ว
แล้ว
แต่
แล้วยังไงต่อ
ยอมรับกับตัวเองออกมาแล้วอะกับเพื่อนด้วยอะ
ยอมรับกับตัวอันนี้คือเหมือนเขารู้สึกว่าตัวน้องอ่ะ
เขาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วยอมรับกับตัวเองแล้วแล้วก็พร้อมที่แล้วก็กล้าที่จะบอกเพื่อนๆแล้วว่ามึงคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับกู
คือบอกเลยว่าแบบรักคือรักเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออคือแม้แต่แบบพวกเรามันเป็นคนนอกอะเนอะมันก็คือดูออกอยู่แล้วแหละว่าเออคือเขาสองคนน่ะรักกันอะไรเงี้ยแต่ว่าในบริบทถ้าเอาตัวเราไปเป็นตัวละครอะไรเงี้ยก็คือเขาอะเพิ่งยอมเปิดใจกับเพื่อน
เออ
ใช่
จริงจังเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยว่าเขารักจริงๆใช
ใช่ใช่เพราะว่า ตลอดที่ผ่านมาเขาไม่เคยคุยกับเพื่อนในเรื่องนี้เลยคือเขา
่
เขาเก็บแต่
ก็ ทำเป็นเหมือนแบบ
บ่ายเบี่ยงไม่พ
ก็แค่พี่ในชมรูม
ด
ใช
บ่ายเบียงแต่วัน่เนี้ยเหมือนเขาได้มีการคุยแบบจริงจังกับมะนาวกับพามแบบจริงจังแล้วก็ทำให้
ใช่กับพาม เออก็คือเปิดใจเลยอะ
แล้วก็เหมือนเป็นการที่ตัวเองก็ยอมรับแล้วว่า ความรู้สึกของตัวเองตอนนี้มันคืออะไร
มันไม่ใช่เออเออ
สิ่งที่มันแบบกระอักกระอ่วนตั้งแต่ความอึดอัดที่รักความรู้สึกรักความรู้สึกชอบความรู้สึกเป็นห่วงที่มันอยู่ภายในจิตใจที่มันยังไม่ได้พูดกับใครออกมาแต่วันนี้เขาพร้อมแล้วที่เขาที่จะบอกกับเพื่อนน่ะ
อืม อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็ยังไม่ใช่แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมามันก็ไม่ใช่กับสิ่งที่เขา
อืม
เขาคิดอะเขาคาดหวัง
คาดหวังหรือเปล่าประมาณนั้นไหม
เออ ก็มีส่วนคือในความ น้องทีมคือตอนแรกเขามีความแบบกลัว
กลัวเออ
เออเนาะแล้วก็ไม่ได้แบบยอมรับตัวเองว่าจุดที่เขารู้สึกมันคือรู้สึกทางไหนแนวไหน
อืม
คือในช่วงแรกๆมันก็จะเป็นแนวแบบว่าเหมือนสนุกด้วยกันทั้งคู่
อืม
เออ
win-win เอออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอตอนเนี้ยเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบเขาไม่อยากเสียคนคนนี้ไปอ่ะมันคือการแบบกลัวแม้กระทั่งถ้าบอกไปแล้วทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเขาจะ
อืม มันจะไม่เหมือน
เออ
ทำยังไงเขาไม่อยากจะเสียคนคนนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย
เดิม มันก็เหมือน safe zone ของเขาไหม
ใช
ใช่แล้วเพื่อนก็
่
cheer up เต็มที่ว่าแบบก็คือ
ก็ต้องลองดู
ต้องลองทำต้องลองพูดออกไปอย่างน้อยก็ได้ทำอะไรเงี้ยเนาะ
อย่างน้อยเอออย่าง เราชอบสิ่งที่พามพูดนะก็คือบอกว่าบอกแต่ถ้าเสียก็เสีย
เนาะ อืม
ไม่บอก
ก็ดีก็คือศูนย์เออเออ
วันก็ต้องก็คือสู่อย่างน้อยเราก็ได้
ใช่
ได้ลอง
ยอม
ยังไงก็ได้พูดออกไปแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อยค่อยรอว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแต่พอเหมือนกับกำลังจะพูดมันก็มีเหตุอย่างแบบเฮียป่วยเอยอะไรเอยสืบ
ได้ลองทำเออ ใช่ เออ
เออ
เนื่องกันมาเนาะมันก็ทำให้น้องอะวนเวียนคิดในหัวคือแบบเฮียมันดูทีเล่นทีจริงเหมือนที่น้องพูดอะไรเงี้ย
มันมัน มันติดอยู่ในแบบมันเป็น mission ที่ยัง่
ใช
ไม่ได้ถูกแก้อะ
ใช่อย่างแบบที่เฮียแบบว่าที่น้องจะไล่กลับห้องอะไรอย่างเงี้ยเฮียก็แบบเออยังไม่หายแล้วก็เข้ามากอดแต่น้องมันก็ยังแบบว่า
เออแล้วก็บอกว่าป่วย สิ่งที่ทำอยู่มันคืออะไรวะ
ไอ้ ยังไงวะเออใช่
นึกออกไหม
เพราะเฮียมันก็ยังไม่เคยพูดออกมาตรงๆแต่ก็คือพยายามพูดอ้อมค้อมหลายอย่างแหละแบบก็บอกแหละว่าเออยังไงกูจะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยกับมึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่เคย
อืม
ทำทุกอย่างเหลือแค่บอกรักอ่ะ
มาได้คุยกันจริงๆสักทีว่าแบบสถานะเราตอนนี้มันคืออะไรอะไรเงี้ยเนาะ
อืม มันคืออะไร
อืม
น้องมันก็คงแบบไม่ได้อยากจะแบบคิดไปเองอะไรเงี้ย
เออ
แล้วในเวแบบพอมาถึงแพรอย่างเงี้ยมองน้องด้วยสายตาเอ็นดูอย่างเงี้ยที่แบบเห็นน้องเล่น
อืม
เล่นน้ำ
น้ำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นต้องล็อกห้องมานอนด้วยกันอะไรเงี้ย
เอานั่ง แล้วนั่งกับพี่ดินพี่ดินก็พูดเลยว่าแบบเออมึงต้องอย่างนี้มึงดู
มาดูมี
คืนนี้
มีความสุขขึ้นนะมึงดูยิ้มง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบเออเดี๋ยววันนี้แหละ
ห้องเออ คือเนี่ยอันนี้ก็คือแบบ
จะบอกกูเนี่ยมีความ
เนาะ
เอาจริงก็
หวัง
หวัง
ตั้งตา
มาก
เออ
รอ
มึง
ว่าคืนเนี้ยเฮียจะต้องได้พูดอะไรออกไปในความในใจของเฮียแต่ว่ามันก็
แล้วทุกอย่างจะจบใต้แสงจันทร์
คือเราคิดว่าแบบเขาอย่างน้อยๆคือเขาได้เริ่มเคลียร์ใจกันนิดนึงว่าแบบความรู้สึกเราตอนนี้มันตรงกันอะไรเงี้ยในความแบบได้พูดอะแล้วน้องมันก็ได้แบบมั่นใจแล้วเฮียด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ถามว่าเข้าใจเฮียในความที่เฮียมันกลัวจะเสียคนคนนึงไปเหมือนกันไหมมันก็
ก็เข้าใจแหละ
เข้าใจนะแต่แบบ คือถ้าเกิดสมมติว่า เราชอบใครสักคนหนึ่งอ่ะ
เออ
มันจะมีเซนส์เหมือนกันนะว่าเขา
อืมอืมใช่ใช่
เขา
คิดเหมือน
ว่าเขา
เออ
เราหรือเปล่า
ยังไง
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย เออมันจริงๆเขาน่าจะแบบเซนส์กันได้แหละว่าก็น่าจะรู้สึกตรงกันก็เลยแบบเอออยากให้เขาได้แบบพูดออกไปเร็วๆเหมือนกันนะในความรู้สึกเราอะนะ
อืม
เออหรือแบบเฮียมันคงมีความกลัวอยู่แหละ
คือแบบมัน คืออ่ะอันเนี้ยต้องเราต้องบอกว่าเราอ่ะเราคือเราอ่ะเป็นคนดูนึกออกไหมคือเราไม่ใช่
ชาวบ้านสาม
เราเป็นชาวบ้านสามคือเรามองเห็นทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช่
เรามองเห็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่า
ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
ทำไมไม่บอ
อีก
เออ
กวะอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
นิดนึงอ่ะคือเฮียวันเนี้ยกูคิดว่าเฮียจะต้องพูดแต่แบบสิ่งที่เฮียทำอ่ะมันแบบ แค่มึงพูดออกมาได้ไหมเฮียนิดนึง
เฮียอ้อมคอมมา
เออเอา
เออ
ก
ของ
คือแบบ อย่าหนีกูแล้วกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ
เฮียอีกแค่นิดเดียวเองถ้าเฮียแค่บอ
ถ้าเกิดแบบว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูชอบมึงอย่างเงี้ย
ก เออ ใช่แล้วแบบตอนที่น้องมันถามอะไรเงี้ยแล้วเฮียก็เลยแบบน้ำตาไหลออกมาอะไรเงี้ย
ปิดจ็อบ
คือน้องมันก็เลยแบบเริ่มคิดไปแล้วว่าแบบเออมันคงไม่ใช่แหละ
คือเฮียกู น้องเลยรู้สึกว่าอ้าว ทั้งหมดนี้มันคืออะไรมันคงไม่ใช่แหละ
เออเรา
คือมึงนึกออกไหม
คือมันเริ่มด้วยแบบเซ็กใช่ไหมแล้วพอแบบ
อืม
พอวันเนี้ยมันก็จะ
เออมันก็จะมาเป็นเรื่องแบบเซ็กอีกทำให้น้องก็คงแบบว่า
อืม มันติดอยู่วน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 
เออมันเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้แบบเฮียยังอยู่กับเราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ยังอยู่เออ มันไม่ใช่ความรักเลยเหรอที่
เออคิดใน way แบบถ้าเป็นน้องทีมอาจจะมองในมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบเออมันเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าวะการที่ความสัมพันธ์เราแม่งเข้ามาใกล้กันอะ ก็กลายเป็นเพราะเรื่องนี้อีกแล้วอะเออจากสืบเนื่องจากการนั่งดูดาวจนแบบเข้าห้องมันจะเกิดเพราะเรื่องนี้หรออะไรเงี้ยน้องมัน
อืม
ที่เฮียทำอย่างนี้เพราะอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็เลยแบบพยายามหักห้ามใจตัวเองอยู่นะ อืมใช่คือมันคือเหมือนมันไม่อยากให้เกิดเพราะเรื่องนี้แล้วอะ
อืม
อืม
น้องมันก็เลยแบบเบรกตัวเองออกมาแล้วก็แบบ
อยากจะกดปุ่ม restart
เออ สรุปแล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันยังเป็น เรื่องแบบที่เคยถามหรือเปล่าก็คือเรื่องที่แบบความสัมพันธ์เรามันวินวินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เธอถ้าใช่
ต่างคนต่างมี เออถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไม่ยังไงก็แยกย้าย
น้องก็เลยแบบรู้สึกกังวลและก็กลัวเนาะ
แต่ใจน้องอะไม่อยากแล้วไงใจน้องคือน้องพร้อมแล้วอะ
ใช่น้องมันอยากเดินหน้าแบบ เออมันอยากมีสถานะที่ดีต่อกันแล้วตอนนี้อะไรเงี้ย
อืม นอนแล้วคืออย่างแบบตอนที่เล่นน้ำแล้วแบบว่าพี่พฤกษ์มาพูดก็บอกว่า ก็ต้องบอกไปเลยจะเก็บไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยน้องมันก็สะอึกอยู่นะ
อื ม ใช่ใช่น้องคือหน้าหงอย
เออ
น้องก็สะอึกอยู่อะ
เลย
แล้ว คือเหมือนกับว่าคือคนรอบข้างของทุกตัวละครอะ
ก็วิวก็เออก็
พยายามบิวอัพให้สองคนเนี้ยพูดแต่ว่าคือมันก็เป็นความ
วิวอัพ
กลัวของเขาทั้งสองคนแหละ
กลัวคือความรู้สึกในใจที่ตัวละครสองตัวมันยังไม่กล้าที่จะพูดออกมา
ในลึก มันยัง มันยังกระเทาะไม่ออก
เออคืออย่างถ้าเกิดแบบ คือด้วยความที่เราเป็นเนี่ยกลับมาอีกแล้ว <laughs> ความที่เป็นคนดูแบบเราก็ลุ้นให้มัน แบบลงเอยแค่ที่แต่ว่าพอมองไปในมุมของตัว
ให้มันผ่านไปเลย
ความรู้สึกของเขาอะเนาะ
ละครอ่ะเออเราก็เข้าใจนะอย่างตัวเฮียอย่างเงี้ย
เขามีความกลัวทั้งคู่อะ
คือ กลัวทั้งคู่คือทุกคนกลัวหมด
อืม อืม
แต่ว่าทุกคนกลัวในคนละแง่ก็คือน้องกลัวที่จะ มันจะไม่คืบหน้าคือ
เนาะกลัวว่ามันไม่จริงอ่ะเหมือนแบบ
เนาะมันพร้อมแล้วอะ เออ
มันวนเวียนอยู่แค่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออนึกว่าแบบมันมีเรื่องแบบเซ็กซ์เข้ามาเกี่ยวอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ
แค่เรื่องเซ็กมาเกี่ยวข้อง
ส่วนตัวเฮียก็แบบ
ใช่ส่วนตัวเฮียก็แบบกลัวว่าถ้าวันหนึ่งเรารักษาเขาไว้ไม่ได้แล้วเขาจะ
เราจะเสียใจ
เออเสียใจ
เออจะหายไปแล้วมันจะเสียใจใช่
เราก็เสียใจ แต่ยูยังไม่ได้ลงมือทำเลยอะ
คือเขาทั้งสองคนยังไม่ได้ลองแค่นั้นเองทุกคนตอนนี้ก็คือลุ้นให้เขาได้
เออ
เหลือแค่นี้
เนี่ย มันก็มันเหมือนเวลาที่มันเหมือนเวลาที่เราแบบปรึกษาเรื่องความรักกับเพื่อนอะเราจะเก่งมากแต่พอเรื่องของตัวเองอะ
บอกออกไป จริงเก่งเหลือเกินเรื่องแต่ของคนอื่น
เราจะ
เออ
ละ
ล้มแบบไม่เป็นท่า
เราจะ
ใช่ใช่
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนาะ
เอาใจช่วย
เอาใจช่วยแต่ก็อยากให้มันคือทุกคนมันเหลืออีก 2 EP
แต่คิดว่า
สอง EP
ป่ะ
EP หน้าต้องแล้วแหละ
11 12ป่ะ
ใช
เพราะว่าคู่พี่ว่านก็ล้มตึง
่
โอ้ยเธอ
โอ้ย
พีคอยู่นะ
อันนี้ก็เข้าใจคุณตุลเหมือนกัน <laughs> มองในเวคุณตุลก็เข้าใจเหมือนกันว่าแม่งยากจริงๆว่ะ คือถ้าสมมติเราเป็นตุลนะ
เออ
จะให้บอกอ่ะ
จะกล้าบอกยังไงวะ
มันก็ไม่ได้
แล้วมันเป็นเออ
มึง
อ่ะ
กูรู้อยู่แล้วเออเออเออมันจะยังไงอะ
มันจะเปิดยังไงอ่ะนึกออกไหมคือแบบ
เออเหมือนที่เขาพูดเลยคือเราผิดที่ผิดทางไปหมดเลยอ่ะ
มันจะเปิดยังไงเนี่ยกูพยายามนั่งคิดว่าถ้าเกิดกูแบบกับใครสักคนหนึ่งแต่ว่ากูเป็นแบบว่าเป็นอวตารมา
นิรนามอืม
อวตารตลอดแต่ว่ากูรู้ว่าเขาคือใครอย่างเงี้ยแต่เขาไม่รู้คือกูแล้วกูจะบอกว่าเธอเราคือคนนั้นนะอย่างเงี้ย
ยาก
มึงมันยากมากเลยอะ
มันจะงงๆนะมันจะแบบอีหยังวะมากว่า
แล้วมันจะทำให้แบบ บรรยากาศที่เคยคุยกันมันสร้าง
จริง
ใช่มันคือสิ่งที่ตุนกลัวแหละมันคือสิ่งที่
มามันแปลกเลยอะ
จากที่เขากล้าเห็นเราเป็น safe zone อะกล้าพูดทุกอย่างให้ฟังอะ
อืม มันจะปิดประตูเลยนะ
วันหนึ่งมันรู้ตัวตนนะนึกออกไหมมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ประตูถูกปิด
ไม่เหมือน
แล้วอะ
เลย
เดิมเลย
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่งเป็นคนที่เอาจริงๆก็คือใกล้ชิด
ใกล้ชิดมาใกล้ตัวมาเป็นเพื่อนนอก
เพราะว่า เป็นเหมือนอยู่ในวงโคจรชีวิตกันนะมันค่อนข้างจะแบบยากเนาะก็อีกเป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องลุ้นอัน
อืม
เอ้ย
นี้พอเฮียว่าล้มฟุบไปอ่ะสิ่งที่คนจะต้องมาช่วยได้ก็คือต้องคนในครอบครัวก็เลยคิดว่าตุนน่าจะต้องพูดออกไปแล้วแหละ
ใช่ อืม
เออ
น่าจะต้องแบบโทรหาวินหรืออะไร something ว่าแบบ
ใช่
เฮ้ยเฮียมึงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็น่าจะเริ่มรู้แล้วระแคะระคายได้
อ่า แล้วก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้คุยกันว่า
น่าจะมีผล ถูกต้อง
อืม
ผมรู้ตลอดว่าพี่เป็นใครและผม่คือคนนั้นที่คุยกับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกดีกับพี่อ้าวโหกูเขียนบทนะเนี่ย
เออ ใช เอาจริงๆเอาจริงๆคือความสัมพันธ์แม่งเป็นเหมือนแบบมันเหมือนการลงทุนเหมือนกันนะ
อืม
เออ
มันมีความเสี่ยงนะ
มันมีความเสี่ยง
ใช่มันคือแบบว่าเราไม่รู้ว่าเราบอกไปแล้วผลลัพธ์ที่ได้มามัน
จริง
มันจะออกสามตัวตรงหรือเปล่า
จะ ใช่
เออคือถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จมันก็จะได้กำไร
เออ
เออมันก็จะ
โอ
กลับมาแต่
ได้กำไรไ
้
ว่า
ง
เราก็เสียไปแค่นั้นเราก็เสียไป
ใช่คือถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกไปแล้วเขาดันไม่ได้คิดอะไรเหมือนเราหรือว่าเขายังไม่ได้แบบ
ใช่เรา ก็ต้องยอมรับความ
ใช่มันก็คือ
ยอมรับความเสี่ยง
ใช่นั่นนะทุกคนเรื่องของเฮียก็คือเนี่ยแหละเราว่า EP หน้าเขาน่าจะเคลียร์ใจแล้วเพราะว่าร้องไห้น้ำตา
ต้องเคลียร์
เออ
แตกกันทั้งคู่เลย
แล้ว
เชื่อว่าน่าจะลงเอยเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ EP เองเนาะ
เหลือแค่2 EP แต่คิดว่าลงเอยแน่ๆแหละเพราะว่าวีคหน้าดูเขาตัวอย่างต่อไปคือ
เต็มเหนียว
น้ำตาแตกพรากกันขนาดนั้นคือทั้งเฮียทั้งน้องเลยอ่ะ
น้ำเออ แล้วบรรยากาศได้มาก
แต่ชอบนะ
น้ำตาแตกริมแพอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ฉันชอบนะฉันอยากให้เขาเคลียร์กันแบบให้รู้เรื่องไปเลย
เนาะ
คือความรู้สึกของคนสองคนแม่งแบบพรั่งพรูมากๆแน่ๆใน EP หน้าเรารู้สึกแบบนั้นเออเตรียมตัวรอ
ต้องเตรียมตัวรอ ได้เลยค่ะ
เนาะแต่ ที่ฉันชอบอันหนึ่งก็คือ ก็ตอนที่น้องวิ่งออกไปว่ารู้แล้วว่า
พอเฮียมันแบบมันไม่พูดแล้วมันก็แบบเงียบ
ไม่พูด
อืมขอบคุณสำหรับคำตอบ
นิ่งแล้วก็ เออน้ำตาไหลอะไรเงี้ยน้องมันก็ต้องคิด
การไม่ตอบก็คือคำตอบ
เออ
ใช่
แล้ว
การไม่ตอบคือคำตอบอะ
มันก็คิดไปเองแล้วว่าแบบไอ้เฮียแม่งไม่ใช่
เฮียอยากให้น้องคิดไปเองจริง
มันคงไม่เหมือนกันแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าเฮียไปบอกว่าแบบความรู้สึกตรงกันคือตะเกียจบเลยนะ
จบเลย
เออเกือบคลิกเคลียร์ ตะกี้ฉันความรู้สึกเหมือนคนจมน้ำจริงฉันหายใจไม่ออกฉันเหมือนฉันหายใจไม่ทั่วท้องตลอดเวลา
จริง เธอคือ เปิด EP มามันบิวให้เราแบบ happy แบบ
happy
ไปกินข้าวขับรถกลับมามีการดูแลรู้ร่วงดูแลกันนี่
ไปกินข้าวที่บ้าน เออพอไปแผบปุ๊บจมดิ่งกับน้ำเขื่อนแม่น้ำไปเลย
แต่ใครจะจมจะขมอะไรแต่ดินพามก็คือ
หวานเอ๋ย
มึง
โอ้ my god
แล้วความแบบความส่วนสูงความแบบ
ตัวเล็กตัวใหญ่
แต่โอมก็คือตัวสูง
คิดถึงเนาะ
ตัวสูงตัว
เนาะ
หวานมากเลยอ่ะ
โตแล้วฟุกคือตัวเล็ก
โอมก็คือตัวเล็กแล้วแบบเวลาเขาอยู่ด้วยกันนอน <gasps> พามเต้ยเรียกว่าพามเรียกว่า
มึงหายไปเลยจมอก
พี่รักพี่รักความ
พามเต้ย
พี่รักพามพามก็รักพี่ดีนเหมือนกันครับ
เธอแล้วคือแบบว่าฉันชอบมากเพราะว่าบรรยากาศความรู้สึกมันก็คือกลับ
หวานไม่ไหว
เออหล่นนะ
มา
จริง
มันเขินมากเลยนะแบบ
จริง
อมหล่อมากเลยอะ
เออโอหลงโอหลง
เธออมแบบเป็นแบบ ผู้ชายที่แบบ เหมือนอยู่ในนิยายอะ
นิยายเออพระเอกฟิก
จริง
พระเอกฟิก
ไปวังงะอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงเขาเป็น รูปร่างหน้าตาเขาทุกอย่างมันคือเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยเนาะเออแล้วน้องฟุกก็คือน่ารัก
เนาะ เรา
น่ารัก
น่ารักมาก
น่ารักขึ้นอีก
เรียกฉันว่าเต้ยพาม
ไอ้เก้มก้อน
เตยพร้อม
เออ
เออทุกคนน่ารัก
เออ
happy
จริงๆเขาก็แบบลงเอยหวานจ่อยไปประมาณสองคู่
ฉันชอบ เนาะ
พี่พึกด้วย
แหละแบบบับเบิลบีก็
เนาะ
อ
เออมาร์กหืน้ามักใจ
ม
ใช่แต่ว่ามันยังเป็นคนในความลับอยู่แค่ยังไม่เคยแบบ
ใช่
พี่พึกก็
ว่าเปิดเผยอะไรมากมาย
อันนี้พี่พึกก็คือ
ใกล้จีบติดละพี่พึกบอก
gentleman แบบในฝันว่างเนาะ
เธอพี่พึกแบบพี่พึกเท่มาก
ว่า
พี่พึกเป็นคนตรงๆอะแบบชอบก็บอก
ฉันชอบ
จะทำไม
เออ
จริง
ต้องปีเอ
จีบก็จีบ
ทำไมต้องเปลี่ยนก็พะนาวมะนาวมะนาวก็เป็นคนตรงๆ
อ เออเออ
เออ
จริง
ใกล้ติดละเขาบอก
แต่ฉันชอบเล่นเกมอีหมุนขวดมาก ที่ต้องมีทุกทริปทุกค่าย
เออ เราต้อง
หมุนขวดพูดความจริงหรือรับคำ
เอ
เออทัวร์แดร์ไป
ท้า ชุดอาแด
อ
เลยอืม
เออ เจอแน่วอดวาย
เจอแน่อุ๊ย
เออ นะก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าใน
หลับ
EP หน้าจะเป็นยังไงนะครับผม
เออกับอีกหลายปมที่เรายังรู้สึกติดอยู่มันจะได้คลี่คลายออกไปหรือเปล่า
เออเนี่ยเธอฉันอยากให้น้องคือฉันอยากให้น้องคลายปมความรู้สึกในตอนเด็กอะ
แกเราขนาดเราแม่งยังติดใจเลยถ้าเราเป็นน้อง
อืม เออ
มันจะไม่ติดใจได้ไงเราก็เอาใจช่วยนะแล้วก็หวังว่าแบบทีมงานจะพยายามหาเวในแบบทางลงให้มันแบบ
เออ มันจะคลี่
landing สวยงามอะไร
เออ
เออ
เงี้ยแบบเคลียร์ใจทุกคนแม้กระทั่งคนดูด้วยอะไรเงี้ยเนาะให้แบบรู้สึกว่าเออลูกเราแม่งจะได้มีความสุขจริงๆสักทีแหละอะไรเงี้ย
จริงเนาะ จริงน้องปลดล็อกสักที
ใช่
ความรักดีๆก็ใกล้จะมาแล้ว
รอเออกันละ
ใช่
ปมในใจในวัยเด็กก็น่าจะคลี่คลายแล้วจะได้มีความสุขกับตัวละครนะคะ
จริง จริงจ้า
นะคะก็เดี๋ยว
รอติดตามนะวีคหน้า
ใน EP หน้านะครับผมขอบคุณเพื่อนจะดีไอซีอีด้วยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
วันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย